ต่อไปนะคะเราก็จะมาทำการตัด crepe cake ที่เราได้แช่เย็นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะหน้าตาของ Mille crepe cake ก็เป็นเช่นนี้เลยนะคะ ก็จะอยู่ตัวแล้วนะคะใช้มือแตะลงไปนะคะไม่นิ่มนะคะ ได้เป็นทรงนะคะดูรูปร่างให้ดี ทีนี้เดี๋ยวเราจะตัดนะคะแบ่งเค้กเนี่ยก้อนนี้เนี่ยจะเป็นขนาดสามปอนด์เพราะฉะนั้นจะตัดได้แปดชิ้นนะคะเราจะ ตัดฝังตรงนี้ลงไปนะ โอเคก็หา ตัว กั้นก็ได้นะคะหรือว่ามาร์กจุดก่อนว่าเราจะตัด ฝั่งไหนไปฝั่งไหนนะคะเอ่อถ้านักศึกษามีที่ช่วยตัดนะคะก็สามารถเอ่อสามารถกดให้เกิดรอยก่อนก็ได้แล้วก็ค่อยตัดเอ่อวิธีการตัดเนี่ยก็ใช้มีดฟันเลื่อยนะคะ ผ่าลงไปค่อยๆเลื่อยนะคะแล้วก็ดึงออกมาทีเดียวให้สุดลงไป เดี๋ยวอาจารย์ขอเริ่มตัด ก่อนนะคะ ตัดเค้กให้ค่อนข้างมั่นนะคะพอถึงตัวสุดท้ายเลื่อยลงมาแล้วหนูก็ ดึงออกเลยค่ะอ่ะพอดึงออกนี้เสร็จนะคะเราจะใช้กระดาษนะคะ สำหรับงานอาหาร เช็ดครีมนะคะ เช็ดที่ครีมที่ติดมาจากตัว มีดให้หมดก่อนนะคะไม่งั้นเนี่ยเวลาเราตัดลงไปเนี่ยรอยของเพสทรีครีมเนี่ยจะไปติด อยู่ด้านบนด้วยนะคะจะทำให้เกิด หน้าเค้กที่ไม่สวยงาม เลื่อยนะคะใช้วิธีการเลื่อยเวลาที่เราเอาเข้าค่ะเราจะเลื่อยนะคะ ก็ดึง ถ้าหนูมี เป็นมีดแบบสั้นก็ได้นะคะ ไม่ผิดเหมือนกันนะคะใช้มีดตรงไหนก็ได้แต่เวลาตัดลงไปเนี่ยให้ค่อยๆเลื่อยนะคะ แล้วก็เช็ดนะคะครีมให้สะอาดก่อน เดี๋ยว อาจารย์จะเลื่อยลงไปอาจารย์ขอเปลี่ยนมีดแป๊บนึงนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะตัดต่อนะคะหนูจะเห็นว่าตรงนี้มันเป็นมุมอันนี้ให้เราฟังนะเวลาที่หนูเลื่อยลงไปไม่งั้นเดี๋ยวหน้าเค้กหนูอ่ะจะเบี้ยวนะคะ ค่อยนะคะ เลื่อยลงไป ระมัดระวังให้ดีนะคะก็จับนิดนึงนะคะ เลื่อยเนาะใช้วิธีการค่อยๆเลื่อยแล้วก็ ไล่ลงมาดึงนะคะ ต้อง ตอนตัดที่ต้องระวังให้ดีเลยนะคะนะคะถ้าสมมติว่าเนี่ยเราดันขึ้นมาเนี่ยจะมีรอยครีมอยู่ข้างบนเพราะฉะนั้นต้องค่อยๆตัดนะคะ อ่าท้ายแล้วค่ะ ปึ๊บนะคะ ลงมา โอเคนะคะ แล้วนะคะก็จะได้ เครปเค้กนะคะ แปดชิ้นนะคะถ้าสมมติว่าหนูเอาไปขายความจริงเนี่ยตัวนี้หนูก็สามารถตัดให้ชิ้นเล็กลงได้ประมาณสิบชิ้นนะคะขายชิ้นหนึ่งเนี่ยตกมูลค่าอยู่ประมาณหกสิบบาทขึ้นไปนะขึ้นอยู่กับว่าเราได้วัตถุดิบที่มีต้นทุนราคาเท่าไหร่นะเดี๋ยวจะช้อนนะคะตัว เครปเค้กให้ดูนะคะว่า พอผ่ามาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เอ๊ะมันเป็นชั้นๆแบบไหนยังไงกันนะ ค่อยๆ นี่ค่ะ ก็เป็นลักษณะของ Mille crepe cake นะคะเค้ก พันชั้น โอเค อันนี้ดูข้างในก็ได้นะคะ จะเห็นความเป็นชั้นอยู่ด้านใน ก็เวลาเรารับประทานเนาะเราก็จะนำซอสสตรอเบอรี่ที่เรา ที่เรา ทำไว้นะคะตั้งแต่แรกเราแช่เย็นเรียบร้อยก็จะเป็นลักษณะข้นหนืดแล้วก็เป็นสีแดงสดนะคะ ก็จะราด นะคะตัว ตัวซอสเข้าไป แล้วก็ทานพร้อมกับตัวสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่สดนะคะ ตกแต่งนิดนึงนะคะให้สวยงามอาจจะมี แผ่นทองสักเล็กน้อยนะคะ มีแผ่นทองกันเนาะแล้วก็มีบ้าง แต่งให้สวยงาม นะคะเป็น mille crepe cake นะคะ ทำง่ายๆเนาะไม่ต้องใช้เตาอบด้วยนะคะแต่ว่ามีความพิถีพิถันในการ ทำ เบเกอรี่ชิ้นนี้นะคะก็เดี๋ยวอาจารย์จะให้นักศึกษานะคะทุกคนนะต้องทำนะ เบเกอรี่ชิ้นนี้เดี๋ยวอาจารย์แอดไซน์งานเข้าไปในไลน์กลุ่มนะคะค่ะ